ทีมไทยแลนด์ยังคงติดตามนะคะหลังจากที่เราได้มีการยื่นข้อเสนอใหม่ๆให้ผู้แทนเจรจาการค้าของสหรัฐได้พิจารณาก็เชื่อว่าจะสามารถลดอัตราภาษีลงต่ำกว่าตัวเลขที่ประกาศไว้ในครั้งแรกที่ร้อยละสามสิบหกแต่วันนี้ค่ะฟิลิปปินส์นั้นก็เป็นชาติที่สามในภูมิภาคอาเซียนที่สหรัฐอเมริกาประกาศลดอัตราภาษีนำเข้าสินค้าได้เหลืออยู่ที่ร้อยละสิบเก้าซึ่งฟิลิปปินส์เนี่ยเขามีผู้นำของเขาค่ะประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์เดินทางไปที่ทำเนียบขาวสหรัฐอเมริกาแล้วโดนัลด์ทรัมป์ได้โพสต์ผ่านทาง Truth Social ว่าสหรัฐจะจัดเก็บภาษีสินค้าจากฟิลิปปินส์ในอัตราร้อยละสิบเก้าจากเดิมที่ประกาศไว้ร้อยละยี่สิบเริ่มหนึ่งสิงหาคมเป็นต้นไปแต่ในทางกลับกันฟิลิปปินส์เนี่ยจะเปิดตลาดให้สินค้าสหรัฐเข้าไปโดยที่ไม่ต้องเสียภาษี
You, uh, you couldn't be happier, right, with the relationship.
ทรัมป์ยัง โพสต์ข้อความได้ว่านับเป็นเกียรติที่ได้ต้อนรับนักเจรจาที่ดีและเข้มแข็งอย่างมาโกสและยังบอกได้ว่าทั้งสองประเทศมีธุรกิจร่วมกันมากมายทรัมป์เอง
So I just, uh,
รู้สึกประหลาดใจเมื่อเห็นสิ่งที่เขาเรียกว่า
We are honored, great pleasure
ตัวเลขที่ใหญ่ โตมากซึ่งจะเพิ่มขึ้นได้ภายใต้ข้อตกลงการค้าเท่านั้น
to be here twenty-six. Uh, there is no need, in a, in a sense, to balance the
เฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์ระบุว่าการได้ลดภาษีมาที่ร้อยละสิบเก้า
character,
ถือเป็นความ สำเร็จที่ยิ่งใหญ่
balance our relationship within
ซึ่งสินค้าจากสหรัฐประเภทยานยนต์สามารถเข้าฟิลิปปินส์ได้โดยที่ไม่ต้องเสียภาษีแต่ก็ย้ำว่ายังคงมีรายละเอียดที่ต้องเจรจากันต่อไปและในการพบกับมาโก รูบิโอรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐพีท เฮกเซตรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐเมื่อ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาผู้นำของฟิลิปปินส์ค่ะก็ได้ให้สัญญาถึงการปกป้องซึ่งกันและกันที่จะยังคงเป็นรากฐานสำคัญบนความสัมพันธ์นี้สหรัฐขาดดุลการค้ากับฟิลิปปินส์เกือบ ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเมื่อปีที่แล้วจากการค้าทวิภาคีที่มีมูลค่าสูงถึง สองหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ก่อนหน้านี้ค่ะก็เป็นญี่ปุ่นที่สามารถบรรลุข้อตกลงการค้ากับสหรัฐได้โดยมีรายงานนะคะว่าต่างฝ่ายต่างก็อ้างถึงชัยชนะในการต่อรองและการเจรจาที่ยาวนานถึง สิบเอ็ด ชั่วโมงข้อตกลงระหว่างสหรัฐและญี่ปุ่นประกอบด้วยภาษีต่างตอบแทนอยู่ที่ร้อยละสิบห้าต่อสินค้าญี่ปุ่นส่วนใหญ่ที่ส่งไปสหรัฐ รถยนต์ญี่ปุ่นอยู่ที่ร้อยละ สิบสองจุดห้า เหล็กและอลูมิเนียมยังคงไว้ที่ร้อยละห้าสิบไม่เปลี่ยนแปลงขณะที่ญี่ปุ่นตกลงที่จะซื้อข้าวจากสหรัฐมากขึ้นรวมถึงรถยนต์รถบรรทุกและสินค้าเกษตรบางชนิดทรัมป์ได้โพสต์ผ่าน Truth Social ว่าญี่ปุ่นจะลงทุนในสหรัฐมูลค่า ห้าแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์และสหรัฐจะได้รับกำไรถึงร้อยละเก้าสิบทรัมป์ยังบอกได้ว่าน่าจะเป็นข้อตกลงการค้าที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ระหว่างสหรัฐกับญี่ปุ่นและชี้ว่าสหรัฐจะยังคงทำข้อตกลงกับญี่ปุ่นเกี่ยวกับเรื่องของก๊าซธรรมชาติเหลวต่อไปโดยญี่ปุ่นจะก่อตั้งกิจการร่วมค้าหรือว่า joint venture กับสหรัฐสำหรับก๊าซ แอล เอ็น จี ในพื้นที่รัฐ阿拉สกาของสหรัฐอเมริกาค่ะ นอกจากนี้โดนัลด์ทรัมป์ยังเผยถึงผลการเจรจาการค้ากับสหภาพยุโรปว่า ตัวแทนของ อี ยู กำลังจะเดินทางมาเจรจาการค้ากับสหรัฐในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมตามเวลาของสหรัฐ แล้วก็ยังมีอีกหลายประเทศเลยที่เตรียมเดินทางมาเจรจากัน เขายังบอกได้ว่าเขาจะใช้มาตรการจำกัดการนำเข้ายาเพื่อใช้มาตรการให้บีบบริษัทยาต่างๆเนี่ยกดราคายาในสหรัฐลง ไม่เช่นนั้นบริษัทต่างชาติจะต้องพบกับปัญหามากมายในสหรัฐถ้าไม่ยอมทำให้ราคายาต่ำลงมากกว่านี้ ส่วนประเทศไทยเรายังคงรอค่ะ ล่าสุดคุณพิชัยชุนหวชิระ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ระบุว่าขณะนี้สหรัฐได้พิจารณาข้อเสนอใหม่ของไทยไปแล้วประมาณร้อยละเก้าสิบ หนึ่งถึงสอง วันน่าจะพิจารณาข้อเสนอได้ครบและเชื่อว่าจะมีคำตอบที่ชัดเจนก่อน หนึ่ง สิงหาคม ส่วนความคาดหวังที่บอกว่าจะได้รับอัตราต่ำกว่าร้อยละยี่สิบ หรือเท่ากับประเทศในภูมิภาคอาเซียนนั้นก็เชื่อว่าสหรัฐจะพิจารณาอัตราภาษีเป็นรายภูมิภาค เพราะสามารถบริหารจัดการภาษีได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนอัตราภาษีของประเทศที่มีหลายอัตราหรือไม่นั้น ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของสหรัฐ เราไม่สามารถให้คำตอบได้ แต่ยืนยันว่าทีมไทยแลนด์ทำเต็มที่ เพื่อให้สามารถบรรลุการเจรจาได้สำเร็จซึ่งวันนี้ไทยก็ยื่นข้อเสนอชุดสุดท้ายไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็คาดว่าจะได้รับคำตอบภายในเส้นตายที่กำหนด ส่วน ยี่สิบสี่ กรกฎาคมเวลา สิบ นาฬิกาตามเวลาในไทย คณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหญ่ จะมีการประชุมเรื่องของการจัดสรรงบประมาณ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจวงเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ที่อนุมัติไปแล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท ในส่วนที่เหลือเนี่ย สี่หมื่นสองพัน ล้านบาทจะใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจและรับมือจากมาตรการภาษีของสหรัฐค่ะ ส่วนวันนี้ธนาคารพัฒนาเอเชียหรือว่า เอ ดี บี ได้ระบุในรายงานแนวโน้มการพัฒนาเอเชียล่าสุดว่ามาตรการภาษีตอบโต้ของสหรัฐและความไม่แน่นอนทางการค้าจะส่งผลกระทบต่อแนวโน้มเศรษฐกิจของประเทศกำลังพัฒนาในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ซึ่งไม่นับรวมญี่ปุ่น ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ เอ ดี บี ค่ะยังปรับลดคาดการณ์การขยายตัว จี ดี พี ในภูมิภาคเอเชียอยู่ที่ร้อยละ สี่จุดเจ็ด ในปีนี้จากเดิมที่ร้อยละ สี่จุดเก้า เมื่อเมษายน พร้อมลดคาดการณ์ จี ดี พี ในปีหน้าอยู่ที่ร้อยละ สี่จุดหก จากเดิมคาดการณ์ไว้ที่ร้อยละ สี่จุดเจ็ด ตามรายงานยังระบุได้ว่าความต้องการ บริโภคในภูมิภาคน่าจะชะลอตัวลงเนื่องจากหลายปัจจัยฉุดรั้งอย่างเช่นความขัดแย้งด้านภูมิรัฐศาสตร์ปัญหาห่วงโซ่อุปทานราคาพลังงานที่สูงขึ้นและความไม่แน่นอนภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีนอัลเบิร์ต พาร์คซึ่งเป็นหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของ เอ ดี บี ระบุว่าเอเชียแปซิฟิกต้องเผชิญความท้าทายจากปัจจัยภายนอกเพิ่มขึ้นขณะที่แนวโน้มเศรษฐกิจก็อ่อนแอลงท่ามกลางความเสี่ยงและความไม่แน่นอนที่เพิ่มขึ้นทั่วโลกและนี่ก็เป็นประเด็นที่กระทบกับเศรษฐกิจทั้งในระดับของประเทศและระดับมหภาคแน่นอนว่าประเทศไทยโดยรัฐบาลไทยโดยทีมเศรษฐกิจนะคะก็เตรียมมาตรการในการรองรับผลกระทบที่จะเกิดขึ้น
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ